การขับรถทรงตัวบนทางแคบให้ผู้เข้ารับการทดสอบขับขี่โดยทรงตัวบนอุปกรณ์ที่ใช้ไม้กระดานกว้าง30เซนเมตรยาว15เมตรหรือใช้คอนกรีตเทเป็นแนวเส้นตรงตามขนาดดังกล่าวให้สูงประมาณ2-3เซนตเมตรโดยให้กำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดห่างจากไม้กระดานหรือแนวคอนกรีต8เมตร ผู้เข้ารับการทดสอบต้องขับขี่โดยทรงตัวบนอุปกรณ์โดยขับผ่านตลอดตั้งแต่ต้นจนจบใช้เวลาไม่น้อยกว่า1 0วินาทีและเริ่มนับเวลาเมื่อล้อหลังขึ้นอยู่บนอุปกรณ์และสิ้นสุดเมื่อล้อหน้าลงจากอุปกรณ์ในระหว่างขับต้องปฏิบัติดังนี้ 1. เท้าต้องไม่หลุดจากที่พักเท้า 2. ล้อต้องไม่ตกหรือลื่นถลายจากอุปกรณ์ 3. ใช้ความเร็วอย่างเหมาะสม 4. เครื่องต้องไม่ดับระหว่างทดสอบ